ฝากอนาคตของประเทศไทยไว้กับการตัดสินใจของทุกท่าน ในวันที่ แปด กุมภามาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ ขอแนะนำผู้ปราศัยคนต่อไป ยังยังไม่ได้แนะนำเลย ฟังก่อน ผู้ปราศัยคนต่อไป เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลระดับโลก เป็นผู้ถือคบเพลิงต่อจากผม เป็นคนที่เปลี่ยนสายลมให้เป็นพายุ เสียงตบมือดังๆให้กับ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ขอเชิญพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นบนเวทีครับ
เอาว่าไงครับประชาชน ส่งเสียงดังๆยาวๆให้พวกเขาได้ยินว่าตัดสิทธิ์ได้ยุบพรรคได้แต่ทำลายความหวังของประชาชนไม่ได้ ส่งเสียง ดังๆยาวๆให้เขารู้ว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมมือและครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมพอกันทีกับสิบสี่ล้านเสียงที่ไม่มีความหมาย และส่งเสียงดังๆยาวๆให้เขาได้ยินว่า ความเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนต้องการ ความเปลี่ยนแปลงที่เชื่อถือได้ ความเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนทวินหา มาถึงแล้ว จะล้มเหลวกี่ครั้งไม่เป็นไรสำเร็จครั้งนี้ครั้งเดียวพอ พอได้แล้วกับความพ่ายแพ้ พอได้แล้วกับความอยุติธรรม พอได้แล้วกับประเทศไทยที่อยู่ที่เดิม พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย ผมยืนต่อหน้าทุกท่านนี้ สองปี หลังจากที่โดนตัดสิทธิ์ยุบพรรคไป ผมเดินทางไปทั่วโลก เจอกับผู้คนมากมาย สรุปได้สั้นๆภายในเวลา สิบห้า นาที ว่าโลกปรับไทยต้องเปลี่ยน และยังไม่สายเกินไป ถ้าเราตั้งรัฐบาลประชาชน ที่ประเทศของเราภูมิใจ และโดดเด่นในเวทีโลกครับ ผมเดินทางไปที่ไหน ทุกคนพูดแต่ปัญหามากกว่าศักยภาพ พูดถึง problem มากกว่า potential อยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมว่าการตั้งรัฐบาลกับผลการเลือกตั้งมันไม่ตรงกัน เขาต้องการที่อยากจะกลับมาทำงานในประเทศไทย ลงทุนในประเทศไทย แต่เขาบอกว่าประเทศของคุณน่ะมันซับซ้อนเกินไป Your country is too complicated. อยากจะเชียร์ก็เชียร์ไม่ขึ้น อยากจะกลับมาลงทุนก็ลงทุนไม่ได้ มันซับซ้อนเกินไปที่คนทั่วโลกเขาจะเข้าใจ แล้วทำไมในขณะที่ทุกคนต้องการที่จะมาลงทุนในประเทศไทย กลับเจอกับสิ่งที่เต็มอย่างไปด้วยแบบนี้ เงินไทยไหลออก เงินนอกไม่ไหลเข้า เงินเทาเต็มประเทศครับพี่น้องครับพี่น้องทราบหรือไม่ครับ เมื่อตอนกลางวัน ผมไปสัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศ เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นคนป่วยของเอเชีย ในระหว่างช่วงเวลาเดียวกันเวียดนามโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศของเราโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง เศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียน ตอนนี้โตลังท้าย เราจะกลายเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวย เพราะอายุเฉลี่ยของประเทศเราอยู่ที่ สี่สิบ กว่า สิงคโปร์อยู่ที่ สิบ สี่สิบ กว่า อินโดนีเซียอยู่ สามสิบ กว่า ฟิลิปปินส์อยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนี้เป็นปีแรกในรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ที่อัตราการเกิดของเราน้อยที่สุด กำลังการผลิตของเราลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในรอบ ห้า ปี แต่มันยังไม่สายเกินไปครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าวันที่ แปด กุมภาท่านเข้าคูหากาเพื่อเปลี่ยนเลือกหมายเลข สี่สิบหก ส่งนายกเท้งเข้าทำเนียบรัฐบาล และยังไม่สายเกินไป ที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลที่คนไทยภูมิใจและโดดเด่นในเวทีโลกในเวลาที่ระเบียบโลกคือโลกที่ไร้ระเบียบ แต่ก่อนความชอบธรรมคืออำนาจ ตอนนี้อำนาจคือความชอบธรรม จำเป็นเหลือเกินครับที่ต้องการรัฐบาลที่มีทั้งความชัดแล้วก็ความพร้อมเข้าไปเปลี่ยนประเทศไทยให้มันไม่เหมือนเดิม ให้นายกเท้งเข้าไปทำให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต สุดท้ายนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมอยากจะขอบคุณเพื่อนๆพรรคอนาคตใหม่ ที่ยอมจุดไฟในสายลมและเมื่อไฟมันจุดติดแล้วพี่น้องประชาชนจะไม่มีวันยอมให้ไฟนั้นดับใช่ไม่ใช่ ขอบคุณพรรคก้าวไกลเพื่อนๆทุกคนทีมงานอาสาสมัครสมาชิกพี่น้องประชาชนที่ยังให้การสนับสนุนพรรคประชาชนตลอดมา พ่อก็พ่อก็รักส้มครับ สุดท้ายนี้ ผมขอพูดถึงคนที่ผมคิดถึงมากที่สุดวันนี้ ขอสื่อสารไปยังลูกสาวของผมพี่พิมพ์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พ่อ ตลอดมา แล้วพ่อจะสู้เพื่อหนู และคนรุ่นหนูทุกคนต่อไป การปราศัยครั้งนี้คงเป็นการปราศัยครั้งสุดท้าย ผมมั่นใจว่าวันที่แปดกุมภาเราจะได้ชัยชนะและมั่นใจว่าไม่เคยจะชนะเยอะขนาดนี้มาก่อนขอให้พี่น้องประชาชน ฉลองกันอย่างเต็มที่คิดถึงผมบ้างจนกว่าเราจะพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ พี่น้องทราบหรือไม่ครับเมื่อตอนกลางวัน ผมไปสัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นคนป่วยของเอเชีย ในระหว่างช่วงเวลาเดียวกันเวียดนามโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศของเราโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง เศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียนตอนนี้โตลังท้าย เราจะกลายเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวยเพราะอายุเฉลี่ยของประเทศเราอยู่ที่ สี่สิบ กว่าสิงคโปร์อยู่ที่ สิบ สี่สิบ กว่าอินโดนีเซียอยู่ สามสิบ กว่าฟิลิปปินส์อยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนี้เป็นปีแรกในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีที่อัตราการเกิดของเราน้อยที่สุด กำลังการผลิตของเราลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในรอบ ห้า ปี แต่มันยังไม่สายเกินไปครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าวันที่ แปด กุมภาท่านเข้าคูหากาเพื่อเปลี่ยนเลือกหมายเลข สี่สิบหก ส่งนายกเท้งเข้าทำเนียบรัฐบาล
พ่อก็รักส้มครับ
คงต้องรับเต็มตัวรักเธอเต็มเป่าต้องยกหัวใจเราให้เธอไปทั้งใจเจอคนอย่างนี้ลองปล่อยไปสิ จะบ้าหรือไง ต่อให้ชนะใครมาก็แพ้หัวใจเธอคนนี้ที่ได้เจอลงตัวไม่เหมือน
โอ้กุศลดลพี่มาพบเจ้า ใจพี่ยังร้อนเปล่า ความรักลุ่มเล้าคลั่งไคล้ น้ำคำของคนเมืองใต้ จะจริงแท้แค่ไหนสาวเชียงใหม่คนใครทวิน ชีพสลายยังไม่คลายรักเจ้า จริงดังใจหรือเปล่าหวันเกรงเคลือบเอาที่ลิ้น รักจริงเพียงหัวใจแดดิน ไม่วายเว้นทวินมีเส้นความรักได้เลย